วันนี้เราจะนำท่านไปรู้จักกับอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ทางตอนเหนือจังหวัดสุรินทร์ไป 70 กิโลเมตร มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ผมก็จะนำท่านไปพบเรื่องราวของอำเภอรัตนบุรี ติดตามรับชมได้ในเรื่องราวต่อไปนี้ครับ เมืองศรีนครเตาหรือเมืองรัตนบุรี เดิมเป็นหมู่บ้านชื่อว่าบ้านบุงหวาย หรือบ้านหวาย เนื่องจากบริเวณนี้มีหวายมาจากชาวบ้านในแถบนั้น ได้นำหวายไปทำประโยชน์ในครัวเรือนคำว่าบุ่งเป็นภาษาพื้นบ้านในครั้งนั้น หมายถึงพื้นที่ที่มีน้ำซึมออกมาตลอดเวลาอยู่ทางทิศเหนือของเมืองในปัจจุบัน ชาวบ้านได้ใช้ทำนา เรามองเห็นเป็นพื้นที่นาอันกว้างใหญ่ เขาเรียกว่าบุ่ง มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ สัตว์มีมากในสมัยนั้นได้แก่เต่า ก่อนมีบ้านเมือง พื้นที่ของเมืองเต่าเป็นที่อยู่ของพวกขอม ในสมัยเรืองอำนาจ เพราะปรากฏหลักฐานต่างๆ เช่น ปราสาทหิน มีอยู่ในเขตอำเภอรัตนบุรี และอำเภอข้างเคียง เช่น ปราสาทบ้านธาตุ ปราสาทบ้านสนม ปราสาทบ้านขุมดิน นอกจากนี้ยังมีศิลาแลงจมอยู่ในพื้นที่หลายแห่ง เช่นที่บ้านนงเปือย บ้านม่วงมนมี บ้านกลางเก่า ในเขตตำบลแก และบ้านโกส้มในเขตตำบลน้ำเขียว รวมถึงบ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่เป็นต้น ปราสาทเตานี้สันนิษฐานว่าคงจะมีอายุใกล้เคียงกับสมัยที่สร้างปราสาทหินพิมาย หรือสร้างเขาพนมรุ้ง หรือสร้างนครวัดนครธม ต่อมาจึงมีชนชาวลาวอพยพมาอยู่แทนที่ พวกนี้เดิมเรียกว่าลัวหรือละว้า พอมารวมกันเขาจึงเรียกตนเองว่าลาว แยกลาวเหนือ ลาวกลาง ลาวใต้ ส่วนอำเภอรัตนบุรี แขวงจังหวัดสุรินทร์นั้น มีอาณาเขตติดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ เป็นพวกลาวใต้ อพยพมาจากแขวงอัตตปือแสนแปร ภาษาการพูดของชาวรัตนบุรีสำเนียงคล้ายชาวลาวในเขตแคว้นอัตตปือ ของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปัจจุบัน กล่าวเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์มีอยู่6พวก ภายหลังลาวพวกนี้เรียกตนเองว่าสวย คำว่าสวยเป็นภาษาลาวเดิมมีความหมายว่าซอย ตรงกับภาษาไทยว่าช่วยหรือช่วยเหลือ คือพวกลาวพวกนี้จะช่วยเหลือในการรบเก่ง มีความชำนาญในการรบยิงหน้าไม้ธนูเก่ง ลูกดอกที่ใช้เป็นอาวุธจาบด้วยยาพิษเรียกว่า น่องหรือน่อง พวกนี้จะกระจัดกระจายเป็นพวกเป็นเหล่าอยู่ตามเขตต่างๆ ก่อนพวกละว้าหรือรั้วจะเข้ามาครอบครองจังหวัดสุรินทร์ คืออำเภอรัตนบุรีในปัจจุบันนั้น ปรากฏหนังสือหลายเล่มว่าแผ่นดินตอนนี้เรียกว่าแคว้นเจนระบก หรือแคว้นภูนัน เมื่อประมาณ 2,000 ปีขึ้นไป พวกเจนระบกได้แก่พวกเขมรกับพวกขอมปนกัน มีเจ้าเมืองปกครองชื่อพระเจ้าจิตเสนเจนระบก จะมีเจ้าเมืองหลวงอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งไม่ปรากฏชัด จึงพูดรวมๆไว้ในเขตจังหวัดสุรินทร์นั้นเป็นแคว้นเจนระบก หรือภูนัน ตามสันนิษฐานว่าคงจะมีเมืองหลวงตั้งอยู่ในเขตเทศบาลจังหวัดสุรินทร์ เพราะมีหลักฐานที่สันนิษฐานได้คือกำแพงเมืองอยู่ล้อมรอบ เป็นเชิงเทินอยู่จนทุกวันนี้ ภายหลังมีพวกลัวละว้าหรือลาวเข้ายึดแคว้นเจนระบก ก็ถูกทอดทิ้งเป็นป่าร้างอยู่เป็นเวลานานประมาณ 2,260 ปี จึงมีคนอีก6จำพวกเข้ามายึดครองอัตตปือ มาจากอัตตปือภาคใต้ของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในขณะนี้ เข้ามาทำกินแทนที่ พระศรีนครเตาเท้าเธอ หรือที่ชาวอำเภอรัตนบุรีเรียกว่าเจ้าพ่อศรีนครเตา เป็นเจ้าเมืองรัตนบุรีคนแรก มีชีวิตอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2258 ถึง 2338 รัชสมัยราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีผลงานสำคัญต่อราชอาณาจักรอยุธยาในการจับพญาช้างเผือกคืนสมเด็จพระที่นั่งสุริยาสอมรินทร์จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ปกครองบ้านเมืองเตา ณ ปัจจุบันเป็นอำเภอรัตนบุรี พระศรีนครเตาเท้าเธอเดิมชื่อศรีหรือเสียงศรี ในภาษาคุยเรียกว่าตาขะอาม เดิมเป็นชาวอัตตปือแสนแปร ราชอาณาจักรร้านช้าง มีอาชีพเป็นนักรบใต้บังคับบัญชาหน้าเผ่าลาว ชื่อขุนเจือง มีความชำนาญในการคล้องช้าง และใช้ช้างในการศึกสงคราม ต่อมาหัวหน้าเผ่าชาวลาวได้สิ้นชีวิตลง อำนาจแถบบริเวณนั้นจึงเสื่อมลง เซียงศรีและพวกจึงได้ย้ายถิ่นฐานเข้าสู่ดินแดนอยุธยาในปีพุทธศักราช 2199 ถึง 2231 โดยมุ่งหน้าสู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงบริเวณอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบันก่อนที่จะเข้าสู่บริเวณอีสานใต้ ในปีพุทธศักราช 2302 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตเกิดช้างเผือกแตกโรงออกจากเมืองหลวงเข้าไปทางทิศตะวันออก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้เจ้าสองพี่น้องต่อมาคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชกับไพร่พลอีก30คนออกติดตามมาถึงเมืองพิมายและได้ทราบจากเจ้าเมืองพิมายว่าในดงริมเขามีชาวสวยซึ่งชำนาญในการจับช้างและเลี้ยงช้างอยู่หากสืบจากพวกเขาเหล่านี้ก็จะทราบเรื่องเองเจ้าสองพี่น้องกับไพร่พลจึงติดตามไปและได้พบกับเสียงสีหัวหน้าบ้านกุดหวายเจ้าสองพี่น้องจึงขอร้องให้ช่วยจับพญาช้างคืนราชสำนักอยุธยาเสียงสีเมื่อได้ทราบเช่นนั้นจึงรับปากที่จะช่วยและได้พาไปพบกับพวกทั้ง4คนนั่นคือเสียงปุ่มเสียงคะและเสียงขันเมื่อพบหัวหน้าทั้งหมดแล้วเสียงคะได้แจ้งแก่เจ้าทั้งสองพี่น้องและคณะว่า พบช้างพลายที่งามีเครื่องประดับ นำช้างมาเล่นน้ำที่หนองโชคในตอนบ่ายๆทุกวันเมื่อเจ้าสองพี่น้องและคณะจับช้างได้แล้วได้พากันมาที่บ้านเชียงชัย ได้เวลาสมควรก็อำลากลับ ต่อมาเชียงศรีและพวกจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ เชียงศรีได้เป็นหลวงศรีนครเตาเท้าเธอเชียงคะได้เป็นหลวงสังขบุรีศรีอัจจะ เชียงปุมได้เป็นหลวงสุรินทร์เสน่หาภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาสุรินทร์ภักดี เชียงชัยได้เป็นขุนศรีสุริยวงศ์ ด้วยความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองช่วยราชการงานศึกสงครามมีความดีความชอบและได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าเลื่อนยศบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีนครเตาเท้าเธอ ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองรัตนบุรีจนถึงวาระ ในแต่ละปีจะมีงานสมโภชสักการะและฉลองเจ้าพ่อศรีนครเตา ในราวเดือนพฤษภาคม จะมีการจัดเครื่องสักการะเซ่นไหว้ฟ้อนรำ และจัดขบวนแห่บั้งไฟ จากตำบลต่างๆอย่างสวยงามอลังการสืบเนื่องเรื่อยมา ชาวอำเภอรัตนบุรีก็เหมือนกับชาวอีสานทั่วไป ที่มีประเพณีต่างๆ คือเฮด12 คอง14 ในแต่ละเดือนแต่ละช่วงจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองตามประเพณี สืบทอดมาหลายช่วงอายุคน คู่กับชาวรัตนบุรีสืบเนื่องเรื่อยมา ดังจนถึงเช่นทุกวันนี้ คำขวัญของอำเภอรัตนบุรีจึงสอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรมของคนที่นี่ ดังคำกล่าวที่ว่า เมืองเจ้าพ่อศรีนครเตา พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดเพล้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ชาวประชาน้ำใจงาม เป็นคำขวัญที่สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมประเพณีของชาวอำเภอรัตนบุรี สถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญคือพระโพธิ์ศรีธาตุสถิตอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีธาตุสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2322 ปลายกรุงธนบุรี ในอดีตเป็นปราสาทของโบราณ พบฐานศิลาแลงที่สร้างขึ้น เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาและมีพระศรีนครเตาเท้าเธอ เคยครองเมืองรัตนบุรีสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันมีพระธาตุมณฑปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและพระพุทธบาทจำลองไว้กราบไหว้สักการะบูชา ซึ่งสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรหรือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ได้เคยเสด็จมาที่นี่ และต่อมาเมื่อพระอุโบสถได้รับการบูรณะใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเสด็จมายกช่อฟ้าเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2530 อีกด้วย ในทุกปีของเดือน 3 จะมีการเฉลิมฉลองสมโภชให้ประชาชนได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเรื่อยมา
เก็บบัวแดงกันครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งปลาโลมาขึ้นไปทั้งหัวนี่ล่ะ
ห้วยแก้วเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งประกอบอาชีพของคนที่นี่ ในทุกวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปีจะมีการจัดประเพณีลอยกระทง แข่งเรือ และเฉลิมฉลอง เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคาสืบเนื่องมาทุกปี
นี่อะไรคะเป็นพลุอะไรคะอาจารย์
เราเรียกว่าพลุน้ำตกนะครับ ความยาวพลุน้ำตกตรงนี้นะครับ
ยาวประมาณกี่เมตรคะ
ยาวประมาณ8
อุ้ยหายไปไหนอุ้ยโอ้โห สวยมากเลยนะคะเป็นสีเขียว
เป็นรอบที่หนึ่งนะครับคือรอบแรกตรงนี้นะครับ เราก็จะมอบดอกไม้ไปเรื่อยๆ จนถึงรอบที่สองนะครับ เมื่อถึงรอบที่สองเราจะเอาคะแนนจากการนับยนต์โฉมพอสมควร ตอนนี้อยากจะฟังเสียงแล้วแหละ
ค่ะอยากฟังเสียงจากนางนพมาศของนี้นะคะ ก็ ให้กำลังใจลูกหลานนะคะซึ่งวันนี้ให้เกียรตินะคะ
เยอะทีเดียว
ทุกหน่วยงานนะคะให้ดอกไม้ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งคือท่าหาดยาว ห่างออกไปทางทิศเหนือราว 15 กิโลเมตร เป็นลำมูลมีหาดทราย เชื่อมระหว่างอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด และติดกับตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี ในทุกช่วงเดือนเมษายน จะมีคนมาพักผ่อนรับประทานอาหารที่นี่อย่างมากมาย จากฤดูเก็บเกี่ยวผ่านพ้นไป ชาวบ้านแถวนี้จะมีการแข่งเรือยาว เพื่อความสนุกสนานบันเทิง เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดระยะเวลา1 ปี เป็นชุมชนที่ผูกพันกับสายน้ำ ทั้งการทำมาหากิน การเคารพขอพรต่อพระแม่คงคา สืบเนื่องตลอดมาหลายชั่วคน นอกจากประเพณีทางสายน้ำแล้ว ในธรรมชาติป่าเขายังมีของป่ามากมายที่นำมาขายริมทางห่างออกไปเส้นทางทิศตะวันตกจากอำเภอรัตนบุรีไปเส้นทางท่าตูมประมาณ 1 กิโลเมตร มีของป่าริมทางให้ท่านได้แวะชมซื้อขายกลับบ้านอย่างมากมาย
โอ้หลายคัก ตอนนี้ มีคนมาซื้อหลายหลายนะครับนะ มาซื้อมาหากันเลยครับพี่น้องเอ้ย หลายคัก เดี๋ยวให้มึงซาๆนะครับเนาะท่านผู้ชมเอ้ย จานละ50 บาทแม่นบ่ มีคนมาซื้อหลาย
สำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่นี่ ยังมีโรงแรมที่พักอย่างมากมายที่ท่านจะเลือกใช้บริการ ชาวรัตนบุรีมีความยินดีต้อนรับทุกท่านดุจญาติมิตรด้วยความเต็มใจยิ่ง